ซึ่งเขาก็จะขอใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจะสามารถนำความสำเร็จมาสู่สโมสรได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อกันที่เซบาสเตียนเวทเทลเจ้าของแชมป์
สวัสดีครับพี่นางกัน
F1 3 สมัยซ้อนนะคะก็ได้เดินัทางไปฉลองแชมป์กับต้นสังกัดที่ประเทศอังกฤษอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร บ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังจากที่เซบาสเตียนเวทเทลนะคะคว้าแชมป์รถยนต์สูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกสมัยที่
แม่สวัสดีครับก่อน
3 ให้กับตัวเองพร้อมกับทำสถิติ
มองจากกล้องมองจากกล้อง
เป็นนักขับที่อายุน้อยที่สุดที่คว้าแชมป์ได้ถึง 3 สมัยด้วยวัย
เบะก่อนเบะ
25 ปี ล่าสุดเวทเทลก็ได้เดินทางไปกับมาร์คเวปเปอร์เพื่อนร่วมทีมเรดบูลไปฉลองแชมป์อย่างยิ่งให้ญ่กับต้นสังกัด
ยิ มเต้น
ในสำนักงานใหญ่ของเรดบูลที่เมืองมิลตันเคนเนสประเทศอังกฤษ หลังจากที่เป็นปีที่
โอ
3 แล้วนะคะที่ทีมเรดบูลคว้าแชมป์ทั้งประเภทนักขับแล้วก็ทีมผู้สร้าง
้ มันตา
เซบาสเตียนเวทเทลแม้ว่าจะได้ปัดตกในสนามสุดท้ายแต่ก็เพียงพอที่จะคว้าแชมป์โลกในฤดูกาลนี้
มันตาครับไม่ต้องเบะไม่ต้องเบะ ไม่ต้องเบะ ไม่ต้องเบะ
ด้วยการเอาชนะเฟอร์นันโด อลองโซ 3 คะแนนค่ะ
เบะละเบะเบะเบะ
เซบาสเตียนเวทเทลนักขับชาวเยอรมันเริ่มอาชีพขับ F1 กับทีม BMW Sauber ในวัยเพียง
เบะโอ้ยน่าสงสารจังเลย ใครแกล้งห นูเนาะ
19 ปี
ใครแกล้งหนู
ก่อนที่จะก้าวมาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กับทีมเรดบูลหลังย้ายมาร่วมทีม
อะ อารมณ์ไหนอารมณ์ไหน